สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าพนุชก็จะมาช้อปปิ้งนะคะ ตอนนี้กำลัง จะไป What's what head
Alingsås.
โอเค ฝนก็ตกเนาะ มันแซ่
Om 250 meter kör in i rondellen. Ta sedan tredje avfarten till Kungälvsvägen. Kör in i rondellen.
ตาลายไหมคะ
Ta sedan tredje avfarten till Kungälvsvägen.
Lidl.
นี่ดันโอเค
Ja, inte Lidl.
ฝนก็ตกนะเมื่อวานนี้ฝนตกมากเลยค่ะ
Fortsätt 750 meter, sväng sedan vänster till Nyebrogatan.
ฝนตกฟ้าร้อง มากเมื่อวาน กะว่ามาไม่ได้แล้วเห็นคิดว่าฝนจะตกตอนเช้าแรงอีก ตกนิดหน่อยเองเมื่อเช้า ก็ไม่มากเท่าไหร่ สองตายายก็ไม่รู้จะไปไหนนะคะ นอกจาก
Om 300 meter sväng vänster till Nyebrogatan. Kommer sedan till Hagavägen 2, på vänster sida.
มาช้อปปิ้ง แล้วก็เข้าป่าหาเห็ด
Sväng vänster till Nyebrogatan.
ใกล้แล้วค่ะ
Här.
ใกล้แล้วค่ะ <laughs> ใกล้จะถึงแล้ว
Willys.
เดวิลิต
Mm?
Kommer till Hagavägen 2, till vänster.
มา วิลิตข้างบ้านไฟมันไหม้นะคะ ต้องมาวิลิตที่นี่นะคะ โหดจริงๆ ถึงแล้ว ฝนก็ครึ้มเลย ถึงแล้ว มัส
Ja, ja, ja.
ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปช้อปปิ้ง เดี๋ยวไปเสียค่าจอดรถ ก่อนให้แฟนไปเสียค่าจอดรถ โอเค ฮะ โอเค แฮะ อัพ สุดท้าย เดี๋ยวป้าก็ไปช้อปปิ้งก่อนนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ กดติดตามให้ป้าด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ